อันนี้อ่างล้างหน้าทุกคน สมมติไหลแล้วไม่ใช่
โอ้
นี่เป็นถังใส่แร่สมัยก่อนแน่เลย อุ้ยหนักมากหนัก หนัก อันนี้พาหนะของแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม้กวาดวิเศษ
สวัสดีฉันรอน รอน วิสลีย์
ผมลูกพระเจ้าตาก
ไม่พูดอะไรเลย คนในเครื่องเครื่องเครื่องเบญจรงค์เก่า เครื่องเบญ
เรื่องน้ำไม่ใช่หรอ
เขาเมื่อก่อนเขาเรียกเบญจรงค์ไหมแบบโบราณ
จาน
เออเออจานก็จานไม่ใช่อันนี้ที่ร่อนแร่ทำนี้
อ๋อ
ร่อนเหมือนร่อนเลยเอ้ยคล้ายๆกระทะทุกคน
อืม
กระทองแดงลงไหมล่ะ
ลง BOTUN BUNTO มาจนภัย
ทุกคนวันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์เหมืองแร่เก่าระนองนะเดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรน่าสนใจน่าดูบ้าง
ไปกันเลย
ไป
ไป
ไปกันเลย
ไปกันเลย
อ๋อนี่
อย่างแรก
ในเหมืองแรกอย่างแรกยังมีเก้าอี้โค้กใช่ไหม
เก้าอี้ฝาครัว
ฝาโค้กอะไรอ่ะ
ฝาครัว
อ๋อเหมืองแร่เมื่อก่อนเขานั่งเขานั่งกินเอ่อกินข้าวบนโต๊ะโค้กกันโอ้ย มาทุกคนมา นี่อะไรอ่ะอ๋ออ๋อพ่อ จังหวัดระนอง ตรงนี้คืออะไร
อาจมีพลังงานบางอย่างซ่อนอยู่ ก็เป็นได้
น่าจะรูป
ใช่รู้ว่ารูป
<laughs>
สแตมป์หรือเปล่าสแตมป์ในหลวงลูก
อ๋อ
อืม อันนี้คือรูปอ่ารูปในหลวงลูกกับพระราชินีอุ้ยนี่นี่นี่ทุกคน
โอ้เป็น
โมเดลโมเดล โมเดลเหมืองเมื่อก่อนนี่จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอะไรอะตรงนี้เขาเรียก
ทหารมั้ง
ทหารถือปืนไปแบกปึกเขาเรียกว่าเป็นร่องอะไรร่องที่ว่านำร่องนำหินแร่นะมาตามน้ำแล้วก็แร่มันจะอยู่ตรงกลางเฮ้ยดูข้างในมีแร่นี่นี่
อืม
นี่ แร่ดีบุก
โอ้
นี่เป็นถังใส่แร่สมัยก่อนแน่เลย อุ้ยหนักมากหนัก หนัก อันนี้พาหนะของแฮร์รี่พอตเตอร์ ไม้กวาดวิเศษ
สวัสดีฉันรอน รอน วิสลีย์
ผมลูกพระเจ้าตาก
ไม่พูดอะไรเลยพูดอะไรเลย
โอเค
ตามมาตามมาตามมาทุกคน
มาเลย
ชั้นสอง
วู้
ว้าว ร้อนนี่อะไรอะห้องน้ำเก่าของของเหมืองทุกคนดูรูปเหมืองจะเป็นอย่างนี้เหมือนเหมือนในหนังเลยอะเหมืองแร่ไอ้มหาลัยเหมืองแร่ เหมือนเลย
กระเป๋าอยู่ข้างในอ่ะ
มาดูห้องน้ำของเหมืองเป็นยังไงกัน อุ้ย ดูดูดูเข้าไปดูเข้าไปดู ห้องน้ำสมัยก่อนเป็นอย่างเงี้ยอันนี้ อ่างจากุจี้
ไอจากุจี้
อ่างจากุจี้อันนี้อ่างอ่างอันนี้อ่างล้างหน้าทุกคน สมมติไหลแล้วไม่ใช่อันนี้เครื่องพิมพ์ดีดแบบสมัยเก่าแล้วเขาพิมพ์งานนะลูกเขาจะพิมพ์เนี้ยพิมพ์ป๊อแปะเดี๋ยวป้าเข้าไปพิมพ์ให้ดู
โอ้ อ๋อ
อย่างนี้แล้วก็ แปะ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 แล้วก็ดีดโป๊ะแปะแปะแปะแล้วก็ดีดโป๊ะนี่เขาพิมพ์อย่างนี้ไม่ไม่มีคอมที่เมื่อก่อนอะ
อืม
พอดีดโป๊ะเอากระดาษมาโป๊ะวางปุ๊บอันนี้แต้มปั๊บอันนี้แม็กสมัยก่อนแน่เลยเออแม็กสมัยก่อน
เฮ้ยดูสิ
อันนี้ที่ใส่ไอ้นี่ไอ้ที่จะแต้มเคยเห็นเปล่า
สแตมป์ไม่เคย
นี่วางไว้อย่างนี้แล้วก็ใส่สมัยก่อนนะ
อุ้ยนี่ไงหนังสือที่เขาพิมพ์
อ๋อเออเก็บตกจากเหมืองแร่เล่มเบลเลอร์เลย
<laughs>
ตกจากเหมืองแร่ คนทำแร่
เล่มใหญ่มากอุ้ยอะไร
นี่ไงนี่ไงทุกคน ไอห้องเรียนเหมืองแร่ไอที่เขาไปทำหนังมหาลัยเหมืองแร่กันเนี่ยเฮ้ยยังรอหนังดีนะป๊าป๊าดูแล้วนี่ทุกคนดูรูปเก่านี่มีของแท้
โอ้โห
สมัยก่อนเวลาเราไปเราต้องข้ามเรือเราต้องนั่งเรือไป เนี่ยเขาจะขุดเขาจะขุดขุดแร่แล้วก็มันจะขึ้นมาทางสายพานเนี่ยอันนี้เครื่องคิดเลขโบราณ
เอ้า
ทุกคนดูนี่เครื่องคิดเลขโบราณ ดูดิ
อันนี้เครื่องคิดเลข
ใช่
ส่วนอันเนี้ยโบราณ
มาก
นี่อะไรนาฬิกา
โวละ
นาฬิกายามโบราณเว้ยนาฬิกายามเหรอ
ยำ
ของยามเหรอ
อุ้ย
ก่อนเยอะแยะเลยเขาเอามาไว้ทำไม
ก่อน
กรสุภาพอะวงสี่อะอะไรวะตากล้อง
เออ
สอกเขาเลยเนี่ยเฮ้ย
อุ้ยอะไรอ่ะ
กระป๋องใส่ข้าวกระป๋องใส่เค้กลายกุหลาบมีหูหิ้ว
แล้วถ้าโหหิ้วอ่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ว้าว
นั่นมันงานบวช
ว้าว
อะไรว้าวอะไร
ว้าว
อันนี้ที่มีปีกนี่หว่าลูก
อะไรคะ
กา มุกแป๊กเลย <laughs> คนในเครื่องเครื่องเครื่องเบญจรงค์เก่า เครื่องเบญ
เรื่องน้ำไม่ใช่หรอ
เขาเมื่อก่อนเขาเรียกเบญจรงค์ไหมแบบโบราณ
จาน
เออเออจานก็จานเฮ้ยลูก
ไหน
นี่อะไรอ่ะ
โอ้ยเกิบม้า
ประวัติศาสตร์ดีบุกก่อนประวัติศาสตร์อยุธยา
เกิบม้าไงรองเท้าม้าไงเกิบม้า
อ่ะยืนให้อ่ะยืนให้ตรงหน่อยอ่านเกือกม้า
เกิบม้า
เกือก
เกิบ
ตกภาษาไทยแล้วลูกฉัน
เกือก
เออเกือกม้า
เกิบม้า
เออยืนเฉยๆที่หันให้เขากล้องนี่ปะโถเฮ้ย อยู่นี่นะดีบุกทำเงินนี่เวลาเขาได้แร่มาลูกเนี่ยเขาจะเอาไปทำเงินเห็นไหม
โอ
นี่นี่ทุกคน้ เงินเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้นี่เป็นเงินเขาเรียกผดด้วงไหมเงินผดด้วงเอออันนี้เงินเหรียญกระสาบอ่ะอันนี้ผดด้วงอันนี้ผดผื่น
อืม
อาบน้ำบ้างนะเราอ๋อไปเอาไปทำพระด้วยเอาดีบุกไปทำพวกพระพิมพ์อ่ะไปพิมพ์เป็นพิมพ์เป็นพระ
อืม พระพิมพ์สมัยก่อนใช่ไหม
ใช่เฮ้ยถาดพิวเตอร์
หัดกินข้าว
ถาดพิวเตอร์มันมีคอมพิวเตอร์นี่คือถาดพิวเตอร์ทุกคนพิวเตอร์คือโลหะที่มีดีบุกเป็นส่วนประกอบหลักนิยมใช้เป็นภาชนะประกอบอาหารในอดีตว่ากินหรูอยู่แพงนี่คือเกือกม้าเนี่ยเอาไปทำเกือกม้าให้ม้าใส่
อ๋อ
อืม
เกิบม้า
เกือกม้า
เกิบม้า
เออเกือกก็เกือกนี่ทุกคน อุ้ยนี่เขาพิมพ์ภาพใส่ไม้ไว้เลย เฮ้ยอย่าไม่เอาอย่าไปกินอย่าไปแทะไม้เขา
อ้าว
สังกะสีที่เรียกมาจากเลยใช่
<laughs> ใส่มะละกอตำ
เออตามเป็น
อุ้ยหนักมาก
เราตำมันนี่นะกล้ามขึ้นแน่เลยอะโคตรหนักยักษ์เลยยักษ์วัดแจ้ง
ดู อย่างนี้ก่อน <laughs> อุ้ยบ้าบ้าบ้าอะไร
น่าจะเป็นพวกอุปกรณ์แต่งตัวเมื่อก่อนแล้วมั้งเป็นเครื่องเครื่องเครื่องอะไร เครื่องไม่ใช่เครื่องราง
Kalau ketemu kita jangan dilawan, kabur aja, ntar mati.
โอ้
เครื่องประดับเครื่องประดับ
ข้างหน้าคือร่อนแร่เหรอ
อุ้ย เครื่องกรองน้ำขอเสนอทีวีดิเรกขอเสนอเครื่องกรองน้ำมหัศจรรย์ไม่มีอะไรมีแค่นี้แหละ
ขอ ขอเอ้ยขออะไรอะ
คืออยากมีบทแต่นึกนึกบทไม่ออกอันนี้ที่ร่อนแร่ทุกคน
ขอเสนอ
อันนี้ที่ร่อนแร่ไม่ใช่อันนี้หมวก
ฮะฮะ
หมวกทุกคนขออนุญาตนะครั้บแวบ
โอ
หมวกเอาไว้ร่อนแร่มาก่อน ข้านี่แหละคือแพนด้าที่จะขวางเจ้า
The dramatic exit. What's that?
จากลิขิตฟ้าแกโดนแน่อาจารย์เชนแกโดนแน่ อะไรวะเนี่ย
ได้เลย อันนี้ใส่ได้ไหมเนี่ย
กังฟู อันนี้ไม่ใช่อันนี้ที่ร่อนแร่ทำอย่างนี้
อ๋อ
มันเหมือนร่อนเลยเอ้ยคล้ายๆกระทะทุกคน
อืม
กระทองแดงลงไหมล่ะ
ลง ลงไปอยู่อู้ร้อน ร้อนมาก
เอาไว้ร่อนแร่แต่ถ้าเล่ร่อนนะ อะไร
อืม
ถ้าเล่ร่อนก็คือไปอยู่ตามสะพานลอยลูกไปไหม
ไม่ไป
ไปเถอะ
ไม่ไปดีกว่า
อืมทุกคนมาดูโมเดลของจริงนี่มา
เรือขุดแร่
เรือขุดแร่บริษัทแองโกไซมิติน
ซินติติดิบิตเตน ซินติติดิบิตเตน
ไหนวะอ่านว่าอะไรวะเนี่ยเออช่างมันเถอะ
การ
การขุดแร่ประมาณร้อยหาบต่อลำต่อเดือนจากประเทศอังกฤษเว้ยทุกคน ขุดได้ ลึกหกสิบฟุตแร่ที่พบคือดีบุกและ
วูเฟมวูเฟม
วู วูเฟม วูแฟม
วูแฟม แฟม
ไปดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเราไปกินข้าวข้างในกันข้างในมีร้านข้าวด้วยเดี๋ยวไปกินข้าวข้างในกัน
ว้าว ไปกินข้าวข้างในกัน
ชื่อร้านตินคาเฟ่ไป
โอ้ ไป
ไปลูกมานั่งวันนี้ดิไป ไปเร็วมานั่งฝั่งนู้นดิ
ตุยแล้วมั้ง
ไปเร็ว เฮ้ยมีอันนี้ด้วยเลย
อะไรอ่ะ
ก๊ก ผีดิบก๊กผีดิบก๊กซอมบี้
ซิลลี่ค่ะ
อ่าสปาเกตตี้คาโบนาร่า
ได้
เอาข้าวคลุกกะปิดีป่ะเอออเชงปึ้งนี่คืออะไรอ่ะ
ออเชงปึงจะคล้ายๆข้าวหัวใบบัวค่ะ
ข้าวข้าวห่อใบบัว
ใช่ค่ะ
ถ้าห่อไว้บัวเป็นยังไง
ใบบัว ใบบัวทั้งตัวเอาใบบัวปิดเอาลองกินดูอ๋อ
ออเชงปึงหนึ่งนะคะ
เชงอ่ะ เชงจ้างอ๋อเชงปึ่ง
ใช่ค่ะ
มันมีหมูมีอะไรข้างในไหม
ใช่ค่ะมีหมูมีกุ้งแห้งด้วยค่ะแล้วก็จะมีเผือกทอด
อ๋อ เผือกทอดเฮ้ยได้ว่ะลองดูแล้วกันออเชงปึง
ได้ค่ะ
ทุกคนเรามาลองกินออเชงปึง
อ๋อจริงปึ้ง
ออเชงปึงมันอะไรไม่รู้
ใช่
อ๋อเช็คปึ้ง
ออเชงปึง
ปึ้ง
มิดเกนปึง
ปึ้ ง ยาวเย
ปากเหม็นปึ้ง
เมนูนี้แบบให้ทุกคน
อะไรอะ
ชุน อืมชุนอะไร
ทุนทุนโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยทุนปีอ่ะ
ชุน <laughs> ชุนเปียะเออเปียะโดนไปหนึ่งเปียะอันนี้
เปีย
ก๊กซอมบี้
ไหนอะก๊กซอมบี้
นี่ ก๊กก๊กผีดิบ กินแล้วเป็นซอมบี้ก๊กซอมบี้
ก๊อกซอมบี้ก๊อกน้ำ
ไม่ใช่มันคือก๊กซิมบี้
กอ
คาเฟ่นี่ตินคาเฟ่ทุกคนในนี้มันมี มันมีอะไรนะในนี้มันมีพิพิธภัณฑ์ที่เป็น อ่าเหมืองแร่ ดีบุกเดี๋ยวเราไปดูกันเรากินเสร็จ มาแล้ว
ประตูเปิดเอง
นี่คือน้ำแร่ที่มาจากแร่ดีบุก พี่เขายิ้มบอกไม่ใช่มั่ว มาแล้วจ้า น้ำที่มาจากน้ำแร่ดีบุกอ้าวกินเร็วแร่ดีบุก ตอนนั้นน้ำมันไม่เต็มแก้วเดี๋ยวเขาไปเอาแก้วใหม่ส่วนลูกอ่ะไม่เต็มบาท
อาม่าบอกว่าไม่เต็มบาทเต็ม
ไม่เต็ม
เต็ม
ไม่เต็ม
อู้น้ำที่นี่เขาใส่มา
ไปใส่บ้าเลยไม่มี
อุ้ยอยู่ปะ
เฮ้ยโบตันทำน้ำหกทำไม
เป็นเด็กแล้วเหรอใส่เสื้อนี้กลายเป็นเด็กไปแล้ว
เอาเสื้อนี้เช็ดทุกคนเสื้อเสื้อซอตันเห็นไหม ซับน้ำดี
ไม่ได้
ใครอยากได้ไปกดที่ลิงก์หน้าโปรไฟล์
ได้เลย
โทษดีนะครับพอดีน้องน้องทำน้ำหก ได้โทษเหรอป้า
ได้ไม่ต้องเลย ต่อไป
เอา
เดี๋ยวจะหกอีกแก้วหนึ่งละ
ทุกคนตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ร้านอาหารนะครับในพิพิธภัณฑ์นี้เมื่อกี้เราไปดูมาแล้วตอนนี้เราหิวข้าวแล้วเรามาแวะกินที่นี่ก่อน
ใช่เลย ใช
อาหาร่ร้านอาหารตินคาเฟ่เออมาดูกันว่ารสชาติอาหารมันจะ
แซ่บหรือเปล่า
เออมัทฉะ ลาก่อน ลาเต้
อ๋อ
อันนี้แหละครับ
อ๋อเชฟปรุง
อ๋อ เขาบอกว่าออกไปแล้วเช็ดพื้นด้วย อะไรนะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้คาโบนาร่าโอ้โหทุกคน หอมมากเลยสปาเกตตี้คาโบนาร่าทุกคน อันนี้ไอเมนูออชิปุ่งนะนั่น
อ๋อที่ปึ๋ง
ออชิปุ่งคล้ายๆข้าวคลุกกะปิเลยอะเนาะ
ปึ้ ง ใช่
ส่วนน้ำชาเขามาแก้ม
เฮ้ยน้ำซุป
อ๋อน้ำซุปอ่ะ
ใช่
โอ้โหเนี่ยเหมือนมีเหมือนใบชาเลย
โอ้โหเหมือนจริงนะ
ของตากล้องไม่ทันครับ กินเรียบร้อยแล้ว
ยังไม่ได้กิน
ทุกคนลองกินกัน
มากินกันจ้าต้องยืนมองไม่เห็น
เหมือนถ้วยข้าวหมา <laughs> เราเล่นเราเล่นไม่ใช่ไม่ใช่
และ
หมดเลย โทษเลยคำเดียวหมดจริงๆนะ
อุ้ยน้ำฉ่ำมาก
คล้ายๆอ๋อคล้ายๆนี่ข้าวคลุกกะปิทุกคน อืมอร่อย
อร่อย
จะมี texture ของกุ้งแห้งแล้วก็หมู อร่อยทุกคน
ข้าวหมูแต่งก็อร่อยเหมือนกันเค็มเค็ม
ใคร
เค็มเค็ม
ใครถาม หยุดแล้วลำได้อะ
จ้ะ มากเลย
อร่อยพูดดังๆไปเลย
อร่อยมีคนคำหนึ่ง คำเลย
หมดแล้ว
น้ำซุปล่ะคะคุณพี่คะ
ต้มน้ำชาเล่นอยู่ ให้อาริกาโตโอเซมา
ก็ชู
ร้อน น้ำซุปก็กลมกล่อมนะ
กลมกล่อม
กลมกล่อม <laughs> บัวกลมกล่อมนะอร่อยดีน้ำซุปก็กลมกล่อมของลูกอร่อยไหม
อร่อยมากมีเค็มๆหวานหวานคาวๆของชีสเส้นมีความนุ่มและก็กลมกล่อมไม่รู้กลมกล่อมมาจากผงชูรสหรือเปล่าน่าจะกลมกล่อมมาจากผงชูรสนั่นแหละแต่อร่อยดีจ้า โดยรวมนะคะ แซ่บ
เท่าไหร่ครับ
สี่ร้อยเก้าสิบ
มีคนละครึ่งไหมครับ
มีค่ะ
อันนั้นคนละครึ่งอันนี้คนทะลึ่ง
อ้า
กดคนละครึ่งใช่ไหมคะ
ว
ใช่ใช่ครับ
คนละหมัดปะล่ะ
โครงการคนละหมัดเหรอ
ใช
ก็มาดิ
่
เอาจ่ายตังค์เองเลยเอาคนละหมัดไป
เท่าไหร่สี่ร้อยเก้าสิบ
เอาตังค์มาจ่าย ไม่มี ไม่หนีไม่จ่ายไปล้างจาน